สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
อากีดะฮ์ โดยอาจารย์ชุโกร ดานีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิ วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะฮะกับการพูดคุยในเรื่องราวของการให้เราได้ได้มีการเพิ่มพูนอีหม่านนะก็คือการคุยกันในเรื่องการอีหม่านต่อวันกิยามะห์ซึ่งเป็นหนึ่งในอัรกานุนอีหม่านหนึ่งในโครงสร้างการศรัทธาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวในอัลกุรอานที่เราได้คุยกันมาในครั้งก่อนนะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในหลายๆอายะห์แม้กระทั่งในในซูเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ถึงสามครั้งทั้งในตอนต้นซูเราะห์ตอนกลางซูเราะห์แล้วก็ตอนท้ายของซูเราะห์แล้วก็เราได้คุยกันไปถึงเรื่องของชื่อของวันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้หลายชื่อแล้วการที่มีกล่าวไว้หลายชื่อเนี่ยบ่งบอกให้เห็นถึงความสำคัญของของวันกิยามะห์จนกระทั่งว่าเราได้พูดคุยกันถึงดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอในในแต่ละวันเนี่ยที่ได้มีบันทึกในซอฮีฮ์มุสลิมนะว่าอัลลอฮุมะอัศลิฮลีดีนีอัลลซีฮุวะอิสมะตุอัมรีวะอัศลิฮลีดุนยายอัลลตีฟีฮามะอาชีวะอัศลิฮลีอาคิเราะตีอัลลตีฟีฮามะอาดีวะญะอัลิลฮายาตะซิยาดะตันลีฟีกุลลิค็อยรวะญะอัลิลเมาตะราฮะตันลีมินกุลลิชัรดุอาต้นนี้เนี่ยเป็นดุอาที่ท่านนบีให้เราได้ขอในทุกๆวันในยามเช้าและเป็นดุอาที่ครอบคลุมถึงการขอให้เรามีการใช้ชีวิตในดุนยาที่ดีให้เราได้มีศาสนาที่ดีและให้เราได้อยู่ในสภาพที่ดีเวลาที่เราต้องพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ส่วนสิ่งต่อมาที่เราจะพูดคุยก็คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอในในในตอนที่เราเราทำการเดินทางอ่ะก็คือดุอาที่เราขอในตอนในตอนในตอนเดินทางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์อัลกุรอานแล้วท่านนบีให้เราเอาจากอัลกุรอานเนี่ยมาเป็นดุอาให้เราทำการขอก็คือซุบฮานัลลซีซัคคอรลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนความหมายก็คือว่ามหาบริสุทธิ์แด่ผู้ที่ได้ให้ความง่ายดายกับเราในยานพาหนะของเราอันนี้เนี่ยวะมากุนนาละฮูมุกรินีนและเราไม่ใช่ผู้ที่มีความสามารถใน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 การในการที่จะบังคับสิ่งนี้วะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนและเราจะเป็นผู้ที่กลับไปหาผู้อภิบาลของเราเพราะเราคิดดูนะว่าทุกครั้งที่เราทำการเดินทางเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้ได้กล่าวว่าวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนให้เราได้คิดถึงให้เราได้ใคร่ครวญถึงวันกิยามะห์ให้เราใคร่ครวญว่าเราเนี่ยจะต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและนี่คือการอีหม่านต่อต่อวันกิยามะห์ทุกครั้งที่เราจะ ขับรถ ทุกครั้งที่เราจะขึ้นรถเดินทางไปไหนถึงแม้เราจะไม่ได้ขับเองก็ตาม นะเราจะต้องจะต้องกล่าวกล่าวสำนวนนี้นะว่าวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูนเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นบรรดานักวิชาการในยุคก่อนได้ ได้กล่าวไว้นะว่า ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ในยุคก่อนนะก่อนที่จะมีรถก่อนที่จะมีเครื่องบินนะว่า มินัลฮิกมะฮ์ฟีซาลิก หนึ่งในฮิกมะฮ์หนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราในเรื่องนี้เนี่ยก็คืออันนัลอินซานอิซาเราะกิบัลญะมัล อันนะฮูลายะมันอัยยัสกุตะมิน ฟะตันดักอุนุกะฮูฟะยะมูต อุลามะได้กล่าวไว้ในตอนก่อนนะว่าหนึ่งในฮิกมะห์ในการที่เราเรา มนุษย์เนี่ยเวลาที่เขาขี่หลังอูฐเนี่ยในการเดินทางเนี่ยนะว่าเขา เขาจะรู้สึกปลอดภัยได้ยังไงนะว่าเวลาเขาขี่อูฐอยู่เนี่ยเขาอาจจะตกจากหลังอูฐมาแล้วก็ อูฐเนี่ยมันอาจจะเหยียบคอเขาจนกระทั่งว่าเขาตาย วะลิฮาซามินัลฮะซันบิฮิอิซารกิบัดดาบะฮ์อัยยะกูลฮาซัดดุอา และนักวิชาการก็เลยบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาที่เราได้ทำการ ขี่ยานพาหนะแล้วเนี่ยหรือว่าทำการขี่สัตว์ที่เป็นยานพาหนะของเราเนี่ยก็คืออูฐเนี่ยให้เรากล่าวดุอาต้นนี้ฟะไกฟะบิลอัมริฟีซะมานินาฮาซาวะฮะวาริซุสซัยยาเราะห์ และในตอนนี้เนี่ย เนี่ย ถามว่า ในวันก่อนที่ผู้คนขี่อูฐกันนักวิชาการยังยังบอกให้เราอ่านดุอาต้นนี้และให้เราคิดถึงวันกิยามะห์แล้วในวันนี้เนี่ยถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ ไซยาเหตุการณ์รถที่มีรถคว่ำรถเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆนานาและอุบัติเหตุที่มันมากมายที่มันเกิดขึ้นในในในชีวิตของเราเนี่ยถามว่าเราจึงจำเป็นมากกว่าคนในยุคก่อนเนี่ยว่าเราต้องอ่านดุอาต้นนี้และคิดถึงวันกิยามะห์ให้มากๆนะ ใน การอีหม่าน นะต่อวันกิยามะห์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในรากฐานสำคัญในการอีหม่านของของบรรดามุมิน หนึ่งก็คือ การอีหม่านต่อวันกิยามะห์ เป็นหนึ่งในการอีหม่านต่อต่อสิ่งเร้นลับ นี่เป็นหนึ่งในรากฐานที่สำคัญนะในการที่เราเราจะต้องมีเวลาที่เราอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยว่าประการแรกเลยก็คือการอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยเป็นหนึ่งในการอีหม่านต่อสิ่งเร้นลับดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฮุดัลมุตตะกีน เป็นทางนำให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงอัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบ ก็คือบรรดาผู้ที่ได้ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับ เพราะฉะนั้นเรา การที่จะให้เราได้รู้ว่าเรามีความยำเกรงเนี่ยก็คือการที่เราศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับ และการอีหม่านต่อวันกิยามะห์ก็เป็นหนึ่งในการอีหม่านต่อ ต่อสิ่งลี้ลับแล้วการที่เราจะรู้สภาพของวันกิยามะห์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้สภาพของวันกิยามะห์ได้นอกจากว่าจะต้องผ่านวะฮีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะว่าในการที่เราจะรู้ถึงสิ่งลี้ลับได้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะมานั่งคิดเอาเองคำนวณเอาเองหรือว่ามาเดาเองได้แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้ได้ก็คือการที่เรารู้ผ่านจากวะฮีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ได้บอกบอกให้เรามา จากคำพูดของอัลลอฮ์ และจากคำพูดของรอซูลอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะกะซาลิกะเอาไฮนาอิลัยกะรูฮัมมินอัมรินา และดังกล่าวนี้แหละเราได้ลงวะฮีมาให้กับเจ้าซึ่งเป็นรูฮัมมินอัมรินาเป็น คัมภีร์ที่มาจากคำสั่งของเรา มากุนตาตัดรีมัลกิตาบวะลัลอีมาน ซึ่งเจ้าไม่เคยรู้ว่าอะไรคือคัมภีร์อะไรคือการอีมานวะลากินญะอัลนาฮูนูรันนะฮดีบิฮิมันนะชาอุมินอิบาดินาแต่ว่ามันคือ สิ่งที่เราได้ทำให้เป็นรัศมี แล้วเราก็ให้ทางนำกับคนที่เราประสงค์จากบ่าวของเรา วะอินนะกะลาตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีมและแท้จริงเจ้าเนี่ย จะเป็นผู้ที่เรียกร้องไปสู่ซิรอติซิรอติมุสตะกีม ไปสู่แนวทางที่ ที่เที่ยงตรง เพราะฉะนั้นใน การเรียนรู้เรื่องของวันกิยามะห์หรือการเรียนรู้เรื่องอื่นเนี่ย ที่เป็นเรื่องของอุซูลอัลอีมานของรากฐานของอีมานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้ผ่านวะฮีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้สิ่งลี้ลับเนี่ยเราจะเรียนรู้ก็คือผ่านทางทางวะฮีเท่านั้นทางกิตาบุลลอฮ์ แล้วก็ทางซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สอง นะ ที่เป็นรากฐานเนี่ยเรากำลังคุยถึงเรื่องรากฐานที่สำคัญนะที่เราต้องรู้ในสิ่งที่เกี่ยวกับวันกิยามะห์ในประการที่หนึ่งก็คือการอีหม่านว่าวันกิยามะห์อีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยเป็นหนึ่งในการอีหม่านด้วยกับสิ่งลี้ลับแล้วเราก็ได้คุยถึงหลักฐานไปประการที่สองก็คือจำเป็นที่เราต้องรู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำการอธิบายถึงสิ่งที่เกี่ยวเกี่ยวกับวันกิยามะห์ ว่า เราจำเป็นที่จะต้องทำการรู้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นท่านนบีได้อธิบายสิ่งที่เกี่ยวพันกับวันกิยามะห์เนี่ยเป็นการอธิบายอย่างที่มีความมีความชัดเจน อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีที่จะต้องแนะนำกับประชาชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะทำการทำการแนะนำเอาไว้ประการที่สาม การอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยไม่อนุญาตที่เราจะทำการตีความไปเป็นอื่น นอกจากว่าเราจะต้องตีความไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวและก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้กล่าว นักวิชาการบางท่านได้บอกว่าไกฟยุรามุลวุซูลอิลาอิลมิลอุซูลบิฆอยริมาจาอะบิฮิรรอซูล เขาจะไปถึงได้อย่างไร ไปจนถึงเขาจะไปถึง รากฐานรากฐานได้ยังไง ถ้าหากว่าไม่เอาจากสิ่งที่ท่านนบีได้นำมา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องของวันกิยามะห์ก็จะต้องกลับไปหากิตาบุลลอฮ์แล้วกลับไปหาซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สี่ จำเป็นที่เราจะต้องรู้ว่า หนึ่งในสิ่งที่เป็นเป็นความหลงผิด นะที่อย่างอย่างชัดเจนเลยนะก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมาพูดถึงเรื่องวันกิยามะห์ โดยที่เขาไม่มีความรู้ คุยถึงวันกิยามะห์โดยที่เขาใช้ความรู้สึกของตัวเองใช้ความความคิดของตัวเองนะแน่นอนนะฮะการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยเป็นการที่นำพาเขาไปสู่การหลงผิดที่ชัดเจน นะเพราะฉะนั้นมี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 นะกลุ่มคนที่เป็นพวกอักลานียูนเป็นพวกที่ชอบใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ถึงวันกิยามะห์วิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆนี้ว่ามันจะมีจริงไหมมันเป็นอะไรไหมแต่สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาไม่ต้องมาวิเคราะห์ไม่ต้องมาคุยว่ามีกิยามะห์จะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรไหมแต่เราจะวิเคราะห์ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวมา แล้วก็วิเคราะห์ในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมาเพราะนั้นนี่คือนี่คือการอีหม่านของเราที่เรามีความมั่นใจว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจากการที่เราได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องของการการรู้จักการอีหม่านต่อ ต่อวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้น อะไรคือการอีหม่านต่อวันกิยามะห์ และมันมีมีกฎเกณฑ์อย่างไรที่ให้เราต้องต้องทำการทำการอีหม่านต่อวันกิยามะห์ มีอุลามะนักวิชาการได้บอกว่า อัลอีมานุบินยามินอาคิรฮุวัลอีมานบิกุลลิมายะกูนุบะดัลเมาต การอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยคือการอีหม่านด้วยกับทุกๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากความตาย บอกว่าบะดะอันมินฟิตนะติลกอบรวะอาซาบิ เริ่มต้นจากฟิตนะห์ในกุโบร์ และการลงโทษในหลุมฟิตฟิตฟิตนะตุลกอบรก็คือที่ที่ว่าฟิตนะตุลกอบรก็คือคำถามที่มาลาอิกะฮ์มาถามพวกเราเนี่ยว่ามันร็อบบุกมันดีมามาดีนุกมันนบียุกใครคือพระเจ้าของท่านใครคือนบีของท่านอะไรคือศาสนาของเจ้านั่น วะอาซาบิวะนะอีมิแล้วการลงโทษในหลุมฝังศพความสุขในหลุมฝังศพ วันนัฟคฟิสซูร การเป่าสังในวันสิ้นโลกวันฮัชร การ การฟื้นคืนชีพวันบะวันบะซ นะการฟื้นคืนชีพคือวันนุชูรทั้งสามคำนี้คือการการฟื้นคืนชีพวัสซิรอตวันมีซาน ศรัทธาต่อสะพานที่เราจะได้ข้ามวันมีซานการศรัทธาต่อตาชั่งความดีความชั่ว แล้วก็การบันทึก วัลญันนะห์วันนาร แล้วการศรัทธาต่อสวรรค์และศรัทธาต่อนรกว่ามีจริง วะมาอิลาซาลิกะมินัตตะฟาซีลอัลลตีจาอัตฟีกิตาบิลลาห์วะซุนนะติรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็สิ่งอื่นที่ได้มีกล่าวอยู่ในคำคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นการอีหม่านต่อวันกิยามะห์คือการอีหม่านต่อทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย แล้วก็ยังยังยังครอบคลุมถึงการอีหม่านต่อวันกิยามะห์ก็คือการอีหม่านต่อ สัญญาณวันกิยามะห์ ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้กล่าวถึงว่าสัญญาณวันกิยามะห์นั้นมันได้ใกล้มาแล้วที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าฟะฮัลยันซุรูนะอิลลัสซาอะตะอันตะติยะฮุมบัฆตะฟะกอดจาอะอัชรอตุฮาพวกเขาทั้งหลายจะรออะไรนะนอกจากว่าวันกิยามะห์ที่มันจะมาอย่างกระทันหัน ทั้งทั้งที่ได้มีสัญญาณมันได้ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันกิยามะห์ มีสัญญาณ มีเครื่องหมายก่อนวันกิยามะห์ ใครก็ตามที่จะศรัทธาต่อวันกิยามะห์เขาก็ต้องศรัทธาว่ามันมีสัญญาณที่จะเกิดขึ้นก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นและสัญญาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวไว้ในกุรอานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวไว้ในในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยบรรดานักวิชาการได้แบ่งสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยไว้เป็นสองส่วนใหญ่ๆคือหนึ่ง อาลามัตซุกรอ ก็คือสัญญาณที่เป็นสัญญาณเล็กๆก็คือสัญญาณที่เกิดขึ้นก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ยังคงมีการเกิดขึ้นอยู่ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้บอกเอาไว้และอีกประการที่สองก็คือ สัญญาณใหญ่ ก็คือสัญญาณที่ จะไม่เกิดขึ้นนะนอกจากว่าคือมันจะเกิดขึ้นตอนที่วันกิยามะห์ใกล้มาแล้วเท่านั้น เอาใกล้วันกิยามะห์แล้วนะสัญญาณใหญ่จะเกิดขึ้น นะและจะเป็นสัญญาณที่มีความชัดเจนที่กล่าวในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะในหลายๆบทนะหนึ่งในนั้นคือหะดีษที่ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานนะหรือว่าท่านฮุซัยฟะห์บินอุซัยดอัลฆิฟารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่า ในหะดีษซอฮีฮ์มุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้บอกว่าอิตตอละอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าท่านฮุซัยฟะห์ได้กล่าวว่าอิตตอละอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลัยนาวะนะฮนุนะตะซากัร ท่านนบีได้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 มาหาโผล่มาคือเรากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็โผล่มาหาพวกเราในตอนที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ฟะกอลมาตะซากะรูนท่านนบีก็ได้ถามว่าพวกเจ้ากำลังพูดคุยอะไรกัน กุลนานัซกุรุสซาอะห์ เราก็เลยบอกท่านนบีว่าเรากำลังคุยกันถึงเรื่องวันกิยามะห์ พี่น้องเกียรติ ลองดูสภาพของบรรดาซอฮาบะห์นะว่าไม่ได้รู้ว่าท่านนบีจะมา แต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยว่าเขานั่งคุยกันถึงเรื่องอะไรคุยถึงเรื่องวันกิยามะห์คุยถึงเรื่องสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเวลาท่านนบีมาเนี่ยท่านนบีก็ถามถามว่าพวกเจ้า คุยเรื่องอะไรกัน และบรรดาซอฮาบะห์ได้บอกว่าเราคุยเรื่องวันกิยามะห์ และถามว่าในวันนี้เนี่ยที่เราได้นั่งตั้งวงคุยกันเนี่ย นะเราคุยถึงเรื่องอะไร เราคุยถึงเรื่องละครเราคุยถึงเรื่อง การละเล่นเราคุยถึงเรื่อง สิ่งนั้นเราคุยถึงเรื่องที่มันไร้สาระสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราดูว่าบรรดาซอฮาบะห์เขาคุยถึงเรื่องวันกิยามะห์และเขาก็ต้องการที่เขาจะผ่านสะพานซิรอตัลมุสตะกีมไปได้อย่างปลอดภัย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์พอเวลารู้บรรดาซอฮาบะห์คุยถึงวันกิยามะห์เนี่ย ท่านนบีก็เลยบอกว่าอินนะฮาลันตะกูมะฮัตตาตะเรานะกับลฮาอัชรอายาต ท่านนบีก็เลยบอกว่าวันกิยามะห์เนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นหรอก จนกว่าพวกเจ้าจะเห็น สัญญาณ นะสิบอย่าง ก่อนวันกิยามะห์ ฟะซะกรดดุคอนแล้วท่านนบีก็บอกว่า มีการกล่าวถึง ควันที่จะเกิดขึ้นวัดดัจญาลแล้วการออกมาของดัจญาลวัดดาบะและการออกมาของสัตว์ใหญ่นะวะตุลูอัชชัมส์การ ตุลูอัชชัมมินมักริบิฮาการที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกวะตะซูละวะนุซูลอีซาบนิมารยัมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วการที่อีซาบุตรของมารยัมจะจะลงมาจากฟากฟ้าวะยะจูจวะมะจูจแล้วการออกมาของยะจูจมะจูจวะซะลาซะตะคุซูฟิน แล้วก็จะเกิดอะไรนะการ การที่มีมีมีจันทคาตมีสุริยุปราคาจันทรุปราคาอยู่อยู่ สามครั้งคอสฟุนบินมัชริกวะคอสฟุนบินมักริบวะคอสฟุนบิญะซีเราะตินอาหรับ เกิดครั้งหนึ่งเกิดที่ทิศตะวันออกอีกครั้งนึงเกิดที่ทิศตะวันตกแล้วอีกครั้งนึงเกิดขึ้นที่คาบสมุทรอาหรับวะอาคิรุซาลิกะนารุนตัครุจุมินัลยะมันตัตรุดุนนาสอิลามะฮชริฮิม และสิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือไฟ ที่จะเกิดขึ้นมาในดินแดนเยเมน แล้วก็จะไล่ผู้คนไปสู่การการฟื้นคืนชีพอันนี้คือสัญญาณใหญ่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้แล้วท่านนบีก็บอกว่า วันกิยามะห์เนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่า เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยหรือว่าสัญญาณต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะเกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือ นี่คือสิ่งลี้ลับ ที่เราจะต้องต้องมีอีหม่านที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราได้อีหม่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฮุดัลลิลมุตตะกีน เป็นทางนำของบรรดาคนที่มีความยำเกรง อัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบ คือบรรดาผู้ที่ได้มีการศรัทธาต่อวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้น การ อีหม่านต่อ วันกิยามะห์ ก็จะครอบคลุมถึงการอีหม่านต่อ สัญญาณวันกิยามะห์ แล้วสัญญาณเนี่ยนะเวลาที่ สัญญาณวันกิยามะห์อันใหญ่เนี่ย นะได้ออกมาแล้วเนี่ย อีหม่านของเราเนี่ยก็จะ ไม่ ไม่เป็น คือการที่คนที่ไม่มีอีหม่านเนี่ยก็จะไม่เป็นประโยชน์แล้วเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ให้ได้เห็นให้ได้เห็นความจริงแล้ว ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เราได้เห็นว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นจริงแล้วแต่ในตอนนี้เนี่ยคนที่ศรัทธาคนที่ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับ แต่พอเวลาที่สัญญาณมันได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่มีความเร้นลับแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่เร้นลับแล้วเป็นสิ่งที่มันประจักษ์ต่อหน้าแล้วเพราะฉะนั้นใน อีหม่านเนี่ยจะอยู่ในสองสภาพคือตอนตอนที่หนึ่งก็คือเวลาที่สัญญาณหนึ่งจากสัญญาณใหญ่ได้ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วการอีหม่านในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ประการที่สองก็คือในตอนที่วิญญาณถึงลูกกระเดือก นะ คือใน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 ตอนที่วิญญาณลูกกระเดือกแล้วเนี่ยแล้วเราจะบอกว่าฉันศรัทธาแล้วฉันอะไรแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นประโยชน์เหมือนอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าให้เราในเรื่องราวของฟิรเอาน์ เวลาที่มันมันจมน้ำแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีทางรู้แล้วว่าไม่รอดแล้วบอกว่าศรัทธาต่อพระเจ้าของมูซาพระเจ้าของฮารูนเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยมันคือการศรัทธาต่อสิ่งที่เขาได้เห็นละ เขาเห็นความตายแล้ว เขาได้เห็นสัญญาณวันกิยามะห์แล้วว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสำหรับคนที่เห็น นะ การอีหม่านจึงเป็นการอีหม่านต่อต่อสิ่งเร้นลับที่ที่แท้จริงการอีหม่านต่อสัญญาณวันกิยามะห์ที่มันจะเกิดขึ้นจริงที่มันจะเกิดขึ้นก่อน ก่อนวันกิยามะห์จะเกิดขึ้น และหนึ่งในการอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยก็คือการอีหม่านต่อหลุมฝังศพ นะอีหม่านในเรื่องที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพนะเพราะหลุมฝังศพเนี่ยก็คือบ้านแรกที่เราจะได้ไปอยู่ใน ใน ในวันกิยามะห์บรรดานักวิชาการได้บอกว่ามันมาตะกัดกอมันกิยามะตุ ใครก็ตามที่ได้ตายไปแล้วเนี่ยแสดงว่าวันกิยามะห์ของเขาได้ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นกิยามะห์เขาเกิดขึ้นในตอนที่เขาได้เสียชีวิตไปนั่นแหละกิยามะห์เกิดขึ้นแล้วนักวิชาการก็เลยบอกว่าถ้างั้นวันกิยามะห์เนี่ยมีอยู่สองสองอย่าง คือหนึ่งกิยามะห์ซุกรอสองกิยามะห์กุบรอคือกิยามะห์ใหญ่กับกิยามะห์เล็กกิยามะห์ใหญ่ก็คือ วันกิยามะห์คือวันที่เราฟื้นคืนชีพกันขึ้นไปไปเจอกันและกิยามะห์เล็กเนี่ยก็คือวันที่เราเสียชีวิตก็คือ คือเวลาที่เราเสียชีวิตไปตายไป อยู่ในหลุมฝังศพแล้วก็จะถูกสอบสวนในหลุมฝังศพและหลังจากถูกสอบสวนฝังศพเนี่ยไม่ว่าเราก็อาจจะเราจะไปสู่ความผาสุกหรือไม่ก็ไปสู่การการถูกลงโทษและทุกคนในหลุมฝังศพเนี่ยก็จะถูกถาม นะถูกถาม ถึงมัรร็อบบุกใครคือพระเจ้าของเจ้าว่ามาดีนุกใครอะไรคือศาสนาของเจ้าว่ามันนบียุกใครคือนบีใครคือนบีของเจ้าและคำถามทั้งสามเนี่ย ทุกคนที่เข้ามาในหลุมฝังศพเขาจะต้อง ต้องถูกถามพี่น้องฮะเพราะฉะนั้นในในคำถามนี้เนี่ยแน่นอนวันนี้คนที่ไม่ใช่มุสลิมอาจจะรู้ก็ได้ ว่าใครคือพระเจ้าของอิสลามก็คืออัลลอฮ์ใครคือนบีก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรคือศาสนาก็คือศาสนาอิสลามแต่คำตอบในวันนั้นเนี่ยไม่ใช่คำตอบด้วยการท่องจำแต่เป็นคำตอบด้วยกับอีหม่าน นะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวถึง อะห์ลุลอีหม่านเนี่ยว่า ยุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิสซาบิต ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ ขออัลลอฮ์ทรงให้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านเนี่ย นะได้มีความมั่นคงในเรื่องของคำคำที่มั่นคงในการใช้ชีวิตในโลกดุนยา นะแล้วก็ ในวันในโลกอาคิเราะห์ ในตรงนี้เนี่ยในตัฟซีรได้บอกว่าหมายถึงในหลุมฝังศพ อัลลอฮ์ตะอาลาขอให้เราได้ให้เราได้มีความมีความมั่นคงนะในหลุมฝังศพวะยุฎิลลุลลอฮุซซอลิมีนวะยัฟอะลุลลอฮุมายะชาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้บรรดาคนที่อาธรรมเนี่ยได้หลงทางไปและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ คนที่มีอีหม่าน เขาจะสามารถที่จะตอบตอบได้ด้วยกับด้วยกับหัวใจเขาว่าร็อบบีอัลลอฮ์ผู้อิบาดของฉันคืออัลลอฮ์ ดีนีอิสลามศาสนาของฉันคืออิสลามแล้วก็นบีของฉันคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนกาเฟรเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตอบได้ เขาก็จะบอกแค่ว่าฮาฮาลาอัดรี บอกว่า ฮาฮาลาอัดรีบอกว่าฉันไม่รู้เพราะอะไรเพราะการตอบนั้นมันไม่ใช่การตอบด้วยการท่องจำ ถึงแม้ว่าคนที่จะรู้ว่าคนที่เป็นมุสลิมที่จะรู้ว่า อัลลอฮฺตะอาลาเป็นพระเจ้าก็ตามแต่เขาไม่สามารถที่จะเปล่งวาจาออกมาได้บอกบอกได้แต่เพียงว่าฮาฮาลาอัดรี นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเราต้องการการตัสบีตต้องการการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความมั่นคง นะ ในศาสนาของพระองค์ การขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาอยู่เสมอเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มุสลิมผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยจะต้องทำการขอดุอาต่ออัลลอฮฺ อยู่เสมอ นะแล้วก็ หลังจากที่เราได้ขอดุอานะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้มีมีหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษที่รายงานจากอับดุลลอฮ์บินอุมัรนะที่บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมเนี่ยว่าอินนะอะฮะดะกุมอิซามาตะอุริดะอะลัยฮิมักอะดุฮุบิลกอดาติวัลอาชี ใครก็ตามที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะมีที่นั่งของเขาเนี่ยมาถูกนำเสนอให้กับเขาทั้งในยามเช้าและก็ในยามเย็น อินกานะมินอะฮลิลญันนะฮ์ฟะมินอะฮลิลญันนะห์หากว่าเขาเป็นชาวสวรรค์เขาก็จะถูกนำเสนอในที่นั่งของชาวสวรรค์อินกานะมินอะฮลินนารฟะมินอะฮลินนารหากว่าเขาเป็นชาวนรกเขาถูกนำเสนอในในที่นั่งของที่เป็นของชาวนรกยุกอลฮาดามะกอะดุกะฮัตตายะบอะซะกัลลอฮุอิลัยฮิยอมัลกิยามะห์ ก็จะมีเสียงบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นที่นั่งของท่านนะเป็นที่อยู่ของท่านนะจนกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ท่านได้ฟื้นคืนชีพมาในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นชาวสวรรค์เขาก็จะมีความสุขในหลุมฝังศพอยู่ตลอด คนที่เป็น คนที่ทำชั่วเป็นชาวนรกเขาก็จะต้องอยู่กับการถูกลงโทษในหลุมฝังศพอยู่ตลอด และคนที่เป็นเป็นผู้ที่มีศรัทธาแต่ว่ามีการทำผิดมีบาป นะเขาก็อาจจะถูกลงโทษในหลุมฝังศพเช่นกันแต่คงไม่ใช่เหมือนกับการลงโทษที่บรรดาผู้ปฏิเสธได้ ได้ถูกลงโทษถูกลงโทษตามตามกฎเกณฑ์ตามเกณฑ์ในการปฏิบัติของเขา นะ ส่วนคนที่เป็นกาเฟรเนี่ยการถูกลงโทษหลุมฝังศพเนี่ยก็เป็นการถูกลงโทษที่ถาวรยาวนานอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงกลุ่มชนของฟิรอูนเนี่ยว่า อันนารุยุรดูนะอะลัยอะลัยฮากุดูวะวะอาชียา ไฟนรกเนี่ยจะถางโถมไปหาพวกเขาทั้งในยามเช้าและก็ในยามเย็นหมายความว่าทั้งในตอนเช้าและก็ตอนเย็นเลย วะยอมะตะกูมุสซาอะอัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชัดดัลอาซาบและในวันที่เกิดวันกิยามะห์เกิดขึ้นเนี่ยก็จงเอาวงวานของฟิรอูนเนี่ยไปสู่การลงโทษที่แสนเจ็บปวดเพราะฉะนั้นวงวานของฟิรอูนเนี่ย ตั้งแต่เขา จมน้ำไป ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาจมน้ำไปในวันนั้นเนี่ยจนกระทั่งวันนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอันนารุยุรดูนะอะลัยฮากุดูวะวะอาชียาไฟนรกถาโถมเผาพวกเขาทั้งในยามเช้าแล้วก็ในยามเย็น และไปจนกระทั่งวันแห่งการฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ อีกหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซากุบิรัลมัยยิตเอากอละฮะดุกุมอาตามะละกะ เวลาที่ คนตายถูกฝังไปเนี่ยก็จะมีมาลาอิกะฮ์ได้ได้มานะอัสวะดานอัซรกอนมาลาอิกะฮ์ที่ ผิวดำเข้ม หมึก ยุกอลลิอะฮัดิฮิมาอัลมุนกัรวันอาคารอันนะกีรคนหนึ่งชื่อมุนกัรอีกคนหนึ่งอันนะกีร นะ แล้วก็มาลาอิกะฮ์ทั้งสองเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาทำการถาม นะตั้งคำถามกับคนที่อยู่ในในหลุมฝังศพเพราะฉะนั้นหลุมฝังศพเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในบ้านหนึ่งในที่พำนักที่เป็นที่พำนักของเรา และเป็นหนึ่งใน สิ่งที่เราจะต้อง ได้เจอแล้วก็เป็นหนึ่งในการอีหม่านของเราที่เราจะต้องมีการอีหม่านต่อต่อวันกิยามะห์นะก็คือการอีหม่านต่อต่อหลุมฝังศพ นะที่เราจะต้องถูกฝังไปนะในเรื่องของการอีหม่านต่อวันกิยามะห์เนี่ยยังมีเรื่องของการการฟื้นคืนชีพยังมีเรื่องของการเป่าสังในวันสิ้นโลกยังมีเรื่องของของตาชั่งเรื่องของอะไรที่ให้เราได้มาพูดคุยกันนะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในครั้งต่อไปนะกับการอีหม่านของเราต่อวันกิยามะห์วันนี้คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์